สวัสดีครับ สวัสดีเจอกันเหมือนเช่นเคยกับผมลุงเฉียบเสียบคานนะครับ7คู่เหมือนเดิมครับสำหรับแนวทางฟุตบอลแล้วก็บทวิเคราะห์ดีๆนะครับก็ถือว่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยก็ลงแข่งขันกันต่อเนื่องนะครับรวมไปถึงกัลโช่เซเรียอาอิตาลีแล้วก็ทางด้านของลีกเอิงฝรั่งเศสลาลิก้าสเปนบุนเดสลีกานะครับมากันครบอยู่แล้วสำหรับ5ลีกใหญ่ในยุโรปเพราะฉะนั้นครับ7คู่ที่ลุงเฉียบคัดสรรมาให้มันแล้วก็สนุกอย่างแน่นอนครับในส่วนของใครนะครับที่ยังไม่มีกลุ่มเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเอาไว้นำแนวทางฟุตบอลสดในแต่ละวันครับตัวเน้นตัววีชุดโครงการสามารถเข้ามาอยู่กับลุงเฉียบได้ในนั้นนะครับมีกิจกรรมประกันทีมเน้นทีมเน้นที่เราไม่มานะครับเรามีการเคลมคืนให้ด้วยในวันถัดไปเรามีให้ทุกวันนะสำหรับการประกันทีมเน้นแล้วก็เสื้อสวยๆรวมไปถึงของรางวัลอีกมากมายนะครับไม่ได้เสียอะไรนะครับ @ls77 หรือว่าจะจิ้มลิงก์ด้านล่างที่เฉียบวางไว้ให้ก็ได้เพราะฉะนั้นครับใครที่อยากจะเข้ามาอยู่ด้วยกันมาพูดคุยกันนะเข้ามาได้เลยนะครับลุงเฉียบยินดีต้อนรับทุกคนนะครับแล้วมาลุยไปด้วยกันเอาละครับเรามาเริ่มกันที่ฟุตบอลคู่แรกนะครับเกมคู่นี้จะเป็นตัว VIP ในกลุ่มของเฉียบเสียบคานนะครับก็เป็นการพบกันระหว่างทางด้านของเจ้าสัวครับฟูแล่มเปิดคาเรลคล็อกเทตรับการเยือนทางด้านของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกมคู่นี้คิกออฟเวลา 2:00 นะครับในส่วนของตารางคะแนนครับเจ้าบ้านฟูแล่ม22 เกมชนะ 8 เสมอ 9 แพ้ 5 มี 33 แต้มรั้งอันดับที่ 10 ส่วนทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด22 เกมเช่นเดียวกันครับชนะ 7 เสมอ 5 แพ้ 10 มี 26 แต้มรั้งอันดับที่ 13 ก็ถือว่าตารางคะแนนนะครับฟูแล่มดูดีกว่าส่วนในเรื่องของ head to head คู่นี้เจอกันมา 5 ครั้งหลังสุดนะครับเป็นทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยชนะไป 4 เกมครับฟูแล่มชนะไป 1 เกมก็ถือว่า head to head นะครับต้องบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดูดีกว่าโดยเฉพาะนัดล่าสุดครับเจอกันมาในนัดแรกที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเป็นทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านชนะไปได้ 1-0 ได้ประตูชัยจากโจโฉเซิร์กซีนะครับส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดครับเจ้าบ้านฟูแล่มชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 นัดล่าสุดเนี่ยเปิดบุกไปชนะเลสเตอร์ซิตี้ได้ 2-0 นะครับส่วนร่างของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองครับฟอร์มเดียวกันเลยครับชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 นัดล่าสุดเนี่ยชนะเรนเจอร์ในศึกฟุตบอลยูโรปาลีกไป 2-1 ก็ถือว่าฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดใกล้เคียงกันสุดๆครับส่วนในเรื่องของตัวผู้เล่นครับที่คาดว่าจะลงสนามลูกทีมของมาโกซินวาอย่างทางด้านของเจ้าบ้านครับฟูแล่มน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 เหมือนเดิมผู้รักษาประตูเป็นแบนเลโนกองหลังมีโจฮิมแอนเดอร์เซนนะครับรวมไปถึงทางด้านของทิโมธีกาสตันเย่แอนโทนีโรบินสันนะครับแบ็กซ้ายตัวเก่งตรงกลางมีซาซาลูคิดนะครับแซนเดอร์เบิร์กนะครับรวมไปถึงแฮร์รี่วิลสันเอมิลสมิธโลอเล็กอีโวบี้อยู่ครบเลยส่วนหน้าเป้าเป็นลาอูนคิมเนสกองหน้าสัญชาติเม็กซิโกนะครับก็ถือว่าตัวหลักอยู่ครบแน่นอนสำหรับทางด้านของเจ้าบ้านอย่างฟูแล่มนะครับส่วนผู้มาเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับลูกทีมของรูเบนอโมริมเพิ่งจะกลับมาชนะได้ในนัดล่าสุดเนี่ยก็พวกเขาน่าจะมาในระบบนะครับ 3-4-2-1 เหมือนเดิมผู้รักษาประตูเป็นโอนาน่าคนเดิมนะครับกองหลังมีมัตไจเดลิกนะครับรวมไปถึงลิซานโดมาร์ติเนสแล้วก็แฮร์รี่แม็กควายนะครับก็ถือว่า3เซนเตอร์แบ็กอยู่ครบส่วนตรงกลางนะครับนำโดยมานูเอลอูกาเต้บูโน่ฟ r นันเดสครับเดียโก้ดาโลแล้วก็นูตแซมมัสราอุยด้านบนครับมีอามัดเดียโลครับจับคู่กับอเลโดกานาโชส่วนหน้าเป้าวันนี้ใช้เป็นรัสมุทฮอยลุนนะครับก็ถือว่าตัวหลักของแมนยูเองก็อยู่ครบเหมือนกันเพราะฉะนั้นเกมคู่นี้ลุงเฉียบเชื่อว่าน่าจะเปิดหน้าแลกกันได้อย่างสนุกเพราะว่าต้องการ3แต้มทั้งคู่นะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปครับเกมนี้เปิดมาทางด้านของฟูแล่มเจ้าบ้านเป็นต่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ที่ปอปานะครับกำแพงมองบนเกมคู่นี้อยู่ที่ 2.5 เพราะฉะนั้นครับเกมคู่นี้ลุงเฉียบบอกได้เลยสนุกแน่นอนน่าจะสู้กันได้อย่างสูสีแล้วน่าจะมีประตูค่อนข้างนะครับจะเยอะพอสมควรแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับเกมคู่นี้จะเป็นตัว VIP ในกลุ่มของเฉียบเสียบคานใครอยากได้แนวทางเพิ่มเติมสำหรับเกมคู่นี้รวมไปถึงคู่อื่นที่เฉียบไม่ได้พูดถึงนะครับในคลิปนี้สามารถเข้าไปรับได้เลยในกลุ่มนะครับย้ำอีกครั้งว่าไม่ได้เสียอะไร @ls77 หรือว่าจิ้มลิงก์ที่เฉียบวางมาให้ก็ได้นะครับนะเพราะฉะนั้นมาลุยไปด้วยกันนะครับคู่ต่อไปครับเราไปดูเกมระหว่างทางด้านของสเปอร์วันนี้จะเปิดท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมรับการมีทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้เกมคู่นี้คิกออฟเวลา 3 ทุ่มนะครับในส่วนของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกนะครับนะเจ้าบ้านสเปอร์ครับ22 เกมชนะ 7 เสมอ 3 แพ้ 12 มี 24 แต้มรั้งอันดับที่ 15 ก็ถือว่าตารางคะแนนไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่สำหรับทีมใหญ่อย่างสเปอร์นะครับส่วนทางด้านของเลสเตอร์เองนะครับนะพวกเขาแข่งไปแล้ว 22 เกมชนะ 3 เสมอ 5 แพ้ 14 มีเพียงแค่ 14 แต้มรั้งอยู่อันดับที่ 19 อยู่รองบ๊วย แล้วก็อยู่ในโซนตกชั้น ก็ถือว่าตารางคะแนนครับ ถ้ามองในมุมนี้ต้องบอกว่าสเปอร์ดูดีกว่า แต่ถ้าเกมนี้นะครับเลสเตอร์คว้า 3 แต้มได้ก็มีโอกาสพ้นโซนตกชั้นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นครับ 3 แต้มมีความสำคัญต่อทั้ง 2 ทีมเลย โดยเฉพาะเลสเตอร์เนี่ยมีมากกว่าหน่อยนะครับในเรื่องของคะแนนให้พวกเขามีแรงจูงใจมากกว่าเอาง่ายๆเพราะว่าถ้าคว้าได้ก็มีโอกาสรอดต่อโซนตกชั้นแต่ว่าผมมองว่ามันยากเพราะว่าเกมนี้ต้องบุกไปเยือนสเปอร์ด้วยนะครับส่วนในเรื่องของ head to head คู่นี้เจอกันมา 5 ครั้งหลังสุดสเปอร์นะครับชนะไปทั้งหมดใน 3 เกมเลสเตอร์ชนะ 1 เกมแล้วก็เสมอกันไป 1 เกมครับนัดล่าสุดเจอกันที่บ้านของเลสเตอร์ในฤดูกาลนี้นัดแรกนะครับก็เป็นทางด้านของสเปอร์ในบุกไปเสมอที่ King Power มาได้ 1-1 ก็ถือว่าฟอร์มการเล่นหรือว่า head to head ครับเวลาเจอกันใน 5 นัดหลังสุดที่ผ่านมาเป็นสเปอร์ดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดเจ้าบ้านท็อตแนมฮอสเปอร์ครับชนะ 3 แพ้ 2 นัดล่าสุดเนี่ยบุกไปชนะโฮฟเฟนไฮม์ในศึกฟุตบอลนะครับยูโรปาลีกที่เยอรมันมาได้3-2 ส่วนด้านของเลสเตอร์ 5 เกมหลังสุดลูกทีมของรุดฟานิเตลอยแพ้ไป 4 เกมครับแล้วก็ชนะได้เกมเดียวนัดล่าสุดเนี่ยแพ้กับฟูแล่มไป 2-0 นะครับก็ถือว่าฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดต้องบอกว่าสเปอร์ดูดีกว่าส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นครับที่คาดว่าจะลงสนามวันนี้ครับเจ้าบ้านลูกทีมของอังเคปอสเคโตกูนะครับน่าจะมาในระบบ 4-3-3 ก็นำโดยกองหลังนะครับอย่างราดูดักลูซินครับกองหลังชาวโรมาเนียนะครับรวมไปถึงเซโกริเกลอนและกระทั่งของเปโดปอโรตรงกลางครับมีเจมส์แมดิสันนัดล่าสุดยิงด้วยนะครับรวมไปถึงโรดิโกเบนทานกูกลับมาแล้วนะครับนะแล้วก็แดนบนครับมีเดียนครูเซฟกี้ริชาริซอนแล้วก็ทางด้านของซอนเฮืองมินกัปตันทีมนะครับก็ถือว่านะครับได้ริชาริซอนกับทางด้านของนะครับนะโรดิโกเบนทานกูเข้ามาเนี่ยตอนนี้ก็ถือว่า พอได้นะครับเพราะว่าตัวของสเปอร์เนี่ยเจ็บค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดูจากตัวผู้เล่นแล้วก็น่าจะสู้ได้นะครับน่าจะสู้ได้ดีเลยสำหรับเจ้าบ้านอย่างสเปอร์นะครับส่วนด้านของเลสเตอร์ซิตี้ครับลูกทีมของรุดฟนิเตอรอยน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 ก็นำมาโดยครับกองหลังอย่างยานิกนะครับเวสกาดนะรวมไปถึงวอลฟาสนะครับนะเจมส์จัสตินแล้วก็ทางด้านของวิกเตอร์คริสเตนเซนนะครับตรงกลางมีโรเวอร์สคิปจับคู่กับทางด้านของซูมาเล่นะครับแล้วก็แดนบนเนี่ยมีทางด้านของจอแดนไอยิวครับจอมเก๋ารวมถึงทางด้านของสตีเฟนมาวิดิดี้ส่วนหน้าเป้าวันนี้ครับเป็นพี่ใหญ่อย่างเจมี่วาร์ดี้กัปตันทีมเหมือนเดิมนะครับก็ถือว่าตัวผู้เล่นหลักๆของเลสเตอร์เองนะครับก็น่าจะอยู่กันครบนะถ้าดูจากตรงนี้นะครับไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ดู line up ก่อนเกมการแข่งขันอีกสักนิดหนึ่งนะครับก่อนที่ฟุตบอลจะลงคิกออฟเนี่ยประมาณสัก1ชั่วโมงเราน่าจะได้เห็นหน้าค่าตานะครับสำหรับตัวผู้เล่นก็ดูครับว่าเกมนี้จะออกหน้าไหน3แต้มสำคัญต่อทั้ง2ทีมแน่นอนนะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้สเปอร์เป็นต่อทางด้านของเลสเตอร์อยู่ที่1ช่วงตัวนะครับลุงเฉียบเลือกมองที่1ช่วงตัวดีกว่านะแล้วก็กำแพงมองบนเกมคู่นี้ครับอยู่ที่ 3.5 กำแพงมองบนลุงเฉียบเชื่อว่าทั้ง2ทีมเป็นทีมที่เสียประตูค่อนข้างเยอะแล้วก็ทำประตูได้ก็เยอะเหมือนกันแต่ลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้มีโอกาสไปถึงนะ 3.5 นะครับนะอาจจะยืนพื้นที่3ประตูก่อนแล้วรอลุ้นประตูที่4ใครจะไปมองบนก็สังเกตให้ดีมีโอกาสไปถึงครับส่วนการไปต่อที่1ช่วงตัวเกมนี้ลุงเฉียบมั่นใจสเปอร์มากกว่าเพราะว่าได้เล่นในบ้านครับเตะที่ท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมแล้ว5นัดหลังสุดเนี่ยคว้าชัยไปได้ถึง3เกมนัดล่าสุดเนี่ยไปเรียกความมั่นใจมาจากโฮฟเฟนไฮม์ในศึกฟุตบอลนะครับยูโรปาลีกได้อีกเพราะฉะนั้นเกมนี้เชียร์ไปที่ไก่ได้ทองท็อตแนมฮอสเปอร์1ช่วงตัวบอกเลยว่าเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับคู่ต่อมาครับเราไปดูเกมที่วิลล่าพาร์คครับแอสตันวิลล่าสิงห์ผงาดเปิดบ้านรับการมาเยือนของขุนค้อนเวสต์แฮมนะครับเกมคู่นี้คิกออฟเวลา 5 ทุ่มครึ่งในส่วนของตารางคะแนนครับเจ้าบ้านวิลล่าครับ22เกมชนะ10เสมอ6แพ้6มี36แต้มรั้งอยู่อันดับที่8ส่วนเวสต์แฮมยูไนเต็ด22เกมครับชนะ7เสมอ5แพ้10มี26แต้มรั้งอยู่อันดับที่14ก็ถือว่าตารางคะแนนต้องบอกว่าแอสตันวิลล่าดูดีกว่าส่วนในเรื่องของ head to head คู่นี้เจอกันมา5ครั้งหลังสุดนะครับเป็นด้านของแอสตันวิลล่าชนะไป3เกมแล้วก็เสมอกันไป2เกมนะครับก็ถือว่า head to head เนี่ยเจอกันมา5ครั้งหลังสุดนะครับแอสตันวิลล่าดูดีกว่าแล้วก็2เกมในฤดูกาลนี้ครับในเกมพรีเมียร์ลีกนัดแรกเล่นกันที่ลอนดอนสเตเดียมบ้านของเวสต์แฮมเนี่ยก็เป็นวิลล่าบุกชนะได้ 2-1 แล้วก็เจอกันในศึก FA คัพอีกนี่ครับก็เป็นทางด้านของแอสตันวิลล่าเปิดวิลล่าพาร์คชนะไปได้อีก 2-1 นะครับก็ถือว่า2เกมในฤดูกาลนี้ก็ชนะรวดสำหรับวิลล่านะครับส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่น5นัดหลังสุดครับเจ้าบ้านแอสตันวิลล่าชนะ3ครับเสมอ1แพ้1นัดล่าสุดเนี่ยพวกเขาบุกไปแพ้โมนาโกครับที่ทางด้านของสตาร์ทหลุยเดอร์นะครับที่ฝรั่งเศสเนี่ยมัน1-0 ในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกส่วนด้านของเกมนะครับนะพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดนะครับพวกเขาบุกไปเสมออาร์เซนอลได้ 2-2 นะครับส่วนด้านของผู้มาเยือนอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ด5นัดหลังสุดแพ้ไปถึง4เกมครับแล้วชนะได้เกมเดียวนัดล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านแพ้กับคริสตัลพาเลซไป 2-0 ด้วยนะครับก็ถือว่าฟอร์มการเล่นนัดหลังสุดต้องบอกว่าเวสต์แฮมนะครับเป็นรองแอสตันวิลล่าเยอะเลยทีเดียวนะครับส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามครับแอสตันวิลล่าเจ้าบ้านลูกทีมของอูไนเอเมรี่น่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 เหมือนเดิมครับนำโดยผู้รักษาประตูเอมี่มาติเนสนะครับนะกองหลังอย่างไทรอนมิงนะครับคอนซ่าแมตตี้แคทแล้วก็ลูคัสดีนอยู่ครบเลย4เซนเตอร์แบ็กส่วนตัวกลางนำมาโดยยูริเตอร์มันครับรวมไปถึงกามาร่าแล้วก็มอร์แกนโรเจอร์นะครับเลออนไบลี่จาคอบเมอร์ฟี่พวกนี้ก็น่าจะได้ลงกันครบส่วนหน้าเป้าเป็นโอลิเวอร์วัสกินกองหน้าทีมชาติอังกฤษเหมือนเดิมนะครับส่วนทางด้านของผู้มาเยือนนะครับอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดลูกทีมของเกแฮมพอตเตอร์น่าจะมาในระบบ 3-4-2-1 นะครับนำโดยผู้รักษาประตูจอมเก๋าอย่างลูคัสฟาเบียนกี้นะครับกองหลังอย่างแม็กคิวแมนนะครับรวมไปถึงอารอนชิสเวลและก็ทางด้านของเอเมอร์สันนะครับนะตรงกลางมีกาลโซแลครับเอซันอาวาเรสอารอนวันบิซาก้าแล้วก็แดนบนนะครับมีลูคัสปาเควต้าโตมัสซูเชกหน้าเป้าเป็นโมเมดคูดุส ก็ถือว่านะครับนะหน้าเป้าตอนนี้มันมีปัญหานิดนึงสำหรับเวสต์แฮมก็เพราะว่าทางด้านของมิเกลอันโตนิโอเนี่ยประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์นะครับไม่สามารถแข่งขันได้ส่วนนิการฟูคุปก็มีอาการบาดเจ็บด้วยนะครับก็ต้องดันมูเมดคูดุสขึ้นไปเล่นหน้าเป้าแทนนะเพราะฉะนั้นต้องดูนะครับว่าเกมนี้จะเป็นยังไงสำหรับผู้มาเยือนอย่างเวสต์แฮมก็เป็นรองค่อนข้างเยอะเหมือนกันส่วนในเรื่องของครับแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้วิลล่าครับเป็นต่อทางด้านของผู้มาเยือนอย่างเวสต์แฮมเนี่ยอยู่ที่1ช่วงตัวกำแพงบนอยู่ที่ 2.5-3 กำแพงบนลุงเฉียบมองว่าไปได้นะครับส่วนการไปต่อที่1ช่วงตัวเกมนี้ลุงเฉียบชอบวิลล่ามากกว่าได้เล่นที่วิลล่าพาร์คได้เล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลนะครับนะแล้วก็ฟอร์มเนี่ยดูดีกว่าด้วยนะครับฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบมองว่านะครับนะแอสตันวิลล่าน่าจะเก็บ3แต้มได้ไปเชียร์แอสตันวิลล่า1ช่วงตัวแล้วไปกำแพงบนบอกเลยว่าเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับคู่ต่อมาครับเราไปดูเกมฟุตบอลกันโชสไตอิตาลีกันบ้างครับคู่เที่ยงคืนนะครับระหว่างเลเช่เปิดบ้านเจอกับงูใหญ่อินเตอร์มิลานแชมป์เก่านะครับในส่วนของตารางคะแนนครับเจ้าบ้านนะครับเลเช่ 21 เกมชนะ 5 เสมอ 5 แพ้ 11 มี 20 แต้มรั้งอยู่อันดับที่ 17 เหนือโซนตกชั้นเพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นเองส่วนร่างของอินเตอร์มิลานครับ 20 เกมชนะ 14 เสมอ 5 แพ้ 1 มี 47 แต้มนะครับนะรั้งอยู่อันดับที่ 2 ตามหลังนาโปลีเนี่ยเพียงแค่ 3 คะแนนเท่านั้นแล้วแข่งน้อยกว่าด้วยเพราะฉะนั้นครับเกมนี้มีความสำคัญมากๆต่อทั้ง 2 ทีมเลยในเรื่องของคะแนนนะครับลุงเฉียบเชื่อว่าอยากจะคว้ากันทั้งคู่เลยครับแต่ ด้วยขนาดของทีมนะครับลุงเฉียบยังมองว่าอินเตอร์เนี่ยดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของ head to head คู่นี้เจอกันมา 5 ครั้งหลังสุดนะครับเป็นทางด้านของอินเตอร์มิลานชนะรวดเลย 5 เกมนะครับนัดล่าสุดเจอกันเมื่อ 25 สิงหานะครับปีที่ผ่านมาฤดูกาลนี้นะนัดแรกเตะกันที่จูเซเป้แมสซ่าบ้านของอินเตอร์เนี่ยเป็นทางด้านของอินเตอร์เปิดบ้านชนะไปได้ 2-0 นะครับก็ถือว่า head to head อินเตอร์ดูดีกว่า 100% อยู่แล้วครับส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่น5นัดหลังสุดเจ้าบ้านเลเช่พวกเขานะครับชนะ 1 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 3 เกมนัดล่าสุดครับบุกไปแพ้กายารี 4-1 เลยก็ถือว่าฟอร์มการเล่นค่อนข้างย่ำแย่พอสมควรนะสำหรับทางด้านของเจ้าบ้านส่วนทางของอินเตอร์มิลานครับ5นัดหลังสุดพวกเขาชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นัดล่าสุดในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกพวกเขาบุกไปที่เช็คครับไปเอาชนะสปาร์ตาปาร์คมาได้1-0 ก็ถือว่าฟอร์มครับกำลังมั่นใจ 4 นัดหลังสุดไม่แพ้ใครชนะไปถึง 3 เกมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นดูจากตรงนี้ครับฟอร์มการเล่น5นัดหลังสุดอินเตอร์มิลานดูดีกว่าส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นครับที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าบ้านเลเช่ครับน่าจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับนะก็นำโดยกองหลังอย่างเจนนะครับรวมไปถึงกาโร่แล้วก็แดนกลางก็มีทางด้านของนะครับคูริบารีแดนบนเนี่ยฝากความไว้ที่นิโคล่านะครับเคลสโตวิชกองหน้าตัวเก่งเหมือนเดิมนะครับส่วนทางด้านของอินเตอร์มิลานเองน่าจะมาในระบบนะครับ3-5-2 เหมือนเดิมก็นำโดยผู้รักษาประตูมือหนึ่งอย่างยานซอมเมอร์ครับกองหลังก็มีบาสโตนี่นะครับเดอะไวรวมไปถึงทางด้านของเบนจามินปาวานนะครับส่วนทางด้านของกองกลางนะครับ5ตัวนะครับประกอบไปด้วยวิงแบ็กซ้ายขวาก็เป็นเฟเดริโกดิมาโกกับทางด้านของดุมฟี่นะครับแล้วก็ตรงกลาง3คนมีนิโคโรบาเลล่านะครับอัสรานีแล้วก็เฮลิกมาคิตายานส่วนหน้าคู่วันนี้เป็นลาตาโรมานิเนสจับคู่กับมาคัสตูลามนะครับก็ถือว่าชุดหลักอยู่ครบอยู่แล้วสำหรับอินเตอร์แล้วช่วงนี้กำลังมั่นใจลุงเฉียบเชื่อว่าบุกไปเยือนเลเช่ไม่ใช่เรื่องยากครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้อินเตอร์มิลานเป็นต่อเลเช่อยู่ที่1-1.5 กำแพงบนนะครับอยู่ที่ 2.5-3 เพราะฉะนั้นครับเกมคู่นี้ลุงเฉียบมองว่ามองบนมีโอกาสไปถึงแน่นอนครับส่วนการเป็นต่อที่ 1-1.5 เกมนี้ลุงเฉียบชอบอินเตอร์มากกว่า1ประตูสำหรับพวกเขามีแน่ๆครับเพื่อต้องการ3แต้มไล่จี้นาโปลีนะครับลุงเฉียบเชื่อว่าพวกเขาทำได้เพราะฉะนั้นเกมนี้ครับไปเชียร์งูใหญ่อินเตอร์มิลานที่การเป็นต่อ 1-1.5 แล้วไปกำแพงบนที่ 2.5-3 บอกเลยว่าเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับคู่ต่อมาครับเรายังอยู่กันที่กันโชสไรอิตาลีครับไปดูเกมบิ๊กแมตช์ครับระหว่างอินซีฟ้าขาวลาซิโอจะเปิดบ้านรับการมีทางด้านของง่วงมหาการครับฟิออเรนติน่าเกมคู่นี้คิกออฟเวลาตี 2:45 นะครับในส่วนของตารางคะแนนครับเจ้าบ้านลาซิโอ 21 เกมชนะ 12 เสมอ 3 แพ้ 6 มี 39 แต้มรั้งอันดับที่ 4 ส่วนฟิออครับ 21 เกมชนะ 9 เสมอ 6 แพ้ 5 มี 33 แต้มรั้งอันดับที่ 6 ก็ถือว่าตารางคะแนนใกล้เคียงกันนะครับส่วนในเรื่องของ Head to Head คู่นี้เจอกันมา 5 ครั้งหลังสุดนะครับเป็นทางด้านของลาซิโอชนะไป 2 เกมครับฟิออชนะ 2 เกมแล้วก็เสมอกันไป 1 เกมก็ถือว่า Head to Head ค่อนข้างสูสีนัดล่าสุดครับเจอกันมาที่บ้านของฟิออครับในฤดูกาลนี้นะครับนัดแรกก็เป็นฟิออเปิดบ้านชนะไปได้ 2-1 ก็ถือว่านะครับทั้งคู่นะครับมีสถิติการเจอกันใน 5 นัดหลังสุดที่นะครับกินกันไม่ลงจริงๆส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่นครับ5นัดหลังสุดลาซิโอชนะ 2 เสมอ 2 แพ้เกมเดียวครับนัดล่าสุดเนี่ยพวกเขาเปิดบ้านนะครับเอาชนะแล้วโซเซดัดในศึกฟุตบอลนะครับนะยูโรปาลีกไปได้ 2-1 ด้วย3-1 ด้วยก็ถือว่าฟอร์มการเล่นนะครับค่อนข้างอยู่ในช่วงที่ดีเลยสำหรับทางด้านของลาซิโอส่วนฟิออช่วงหลังมาเริ่ม drop แล้วครับ5เกมหลังสุดพวกเขาแพ้ 3 แล้วก็เสมอ 2 โดยที่ไม่ชนะใครเลยนัดล่าสุดเนี่ยพลาดท่าเสมอให้กับโตริโนไปอีกนะครับนั้น 1-1 ก็ถือว่าฟอร์มการเล่นค่อนข้างย่ำแย่เลยทีเดียวนะครับส่วนในเรื่องของนะครับรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าบ้านลาซิโอน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 เหมือนเดิมผู้รักษาประตูครับเป็นอีวานโพเวเดลนะครับกองหลังก็มีทางด้านของโรมันเยรี่นะครับนะแล้วก็มารูซิกนะครับส่วนตรงกลางมีมาเตโอเกลนดูซี่นะครับรวมไปถึงด้านของเดียแล้วก็กุสตาฟไอซักเซนนะครับนะแล้วก็มาเตียสกันยีกัปตันทีมส่วนหน้าเป้าเป็นทางด้านของคาสตันเลนอสกองหน้าสัญชาติอาร์เจนไตน์นะครับก็น่าจะยืนเป็นหน้าเป้าให้กับทีมเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นครับตัวผู้เล่นหลักๆอยู่ครบเลยถ้าดูจากตรงนี้ส่วนฟิออเรนติน่าเองนะครับน่าจะมาในระบบเดียวกันครับ 4-2-3-1 นำโดยผู้รักษาประตูมือหนึ่งอย่างดาวิดเดแกอานะครับนะกองหลังอย่างโดโดแล้วก็โรบินโกเซนอยู่กันครบเลยครับตรงกลางมีอัสลี่นะครับนะมอนดาโกล่านะครับรวมไปถึงนะครับนะหน้าเป้าวันนี้ใช้เป็นมอยเซคีนก็ถือว่าตัวผู้เล่นหลักๆนะครับของฟิออเองก็อยู่ครบนะครับแล้วก็อีกหนึ่งคนที่น่าจับตามองของฟิออนะครับอันนี้ลุงเฉียบลืมไปนั่นก็คือทางด้านของอัลเบิร์ตสกุตมุนซันนะครับตัวนี้ก็ถือว่าดีครับฤดูกาลที่แล้วโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะก่อนจะย้ายมาอยู่กับทางด้านของฟิออเรนติน่าก็น่าจะมีชื่อเช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าสูสีแน่นอนครับสู้ได้สนุกแน่นอนครับแต่สิ่งที่ลาซิโอจะได้เปรียบคือการได้เล่นในบ้านนะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้ทางด้านของลาซิโอเป็นต่อฟิออเรนติน่าอยู่ที่ปอปาตากลมครับกำแพงมงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ 2.5 กำแพงมงบนเกมคู่นี้ครับใครจะไประวังให้ดีนะครับลุงเฉียบคิดว่าบางทีอาจจะไม่ถึงนะส่วนการไปต่อที่ปอปาวันนี้ครับลุงเฉียบชอบลาซิโอนะครับกับการเป็นต่อตรงนี้มากกว่าเพราะว่าพวกเขาได้ในบ้านต่อหน้าแฟนบอลแล้วแถมนะครับฟอร์ม2นัดหลังสุดพวกเขาทำได้ดีด้วยชนะทั้ง2เกมเลยนะครับแล้วก็ประกอบกับทางด้านของฟิออเรนติน่า5นัดหลังสุดไม่ชนะใครด้วยครับเกมนี้ลุงเฉียบเลยเลือกเชียร์ไปที่ลาซิโอบอกเลยว่าเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราไปดูเกมที่ลีกเอิงฝรั่งเศสกันบ้างครับระหว่างนิสนะครับจะทำบิ๊กแมตช์กับทางด้านของ OM โอลิมปิกมักเซยเกมคู่นี้คิกออฟลาตี 2:45 เช่นเดียวกันในส่วนของตารางคะแนนครับเจ้าบ้านนิสนะครับ18 เกมชนะ 8 เสมอ 6 แพ้ 4 มี 30 แต้มรั้งอยู่อันดับที่ 5 ส่วนทางด้านของมักเซยผู้มาเยือน 18 เกมเช่นเดียวกันชนะ 11 เสมอ 4 แพ้ 3 มี 37 แต้มรั้งอันดับที่ 2 ก็ถือตารางคะแนนค่อนข้างจะสูสีกันพอสมควรนะครับส่วนในเรื่องของ head to head ครับคู่นี้เจอกันมา 5 นัดหลังสุดเป็นทางด้านของโอลิมปิกมักเซยครับชนะไป 2 เกมครับแล้วก็นิสชนะ 2 เกมเสมอกันไป 1 เกมฤดูกาลนี้เจอกันนัดแรกนะครับที่บ้านของมักเซยเป็นทางด้านของมักเซยเปิดบ้านชนะไปได้ 2-0 ก็ถือว่า head to head คู่นี้นะครับนะกินกันไม่ค่อยลงอยู่แล้วนะครับส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนะครับเจ้าบ้านนิสนะครับชนะ 3 แล้วก็แพ้ 2 2 นัดหลังสุดเนี่ยแพ้รวดนะครับส่วนด้านของมักเซย 5 นัดหลังสุดนะครับชนะ 3 เสมอ 2 ยังไม่แพ้ใครนะครับก็ถือว่าฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุด ต้องบอกว่ามักเซยดูดีกว่าเจ้าบ้านนะครับส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามในวันนี้เจ้าบ้านนิสนะครับน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 ก็นำมาโดยผู้เล่นตัวหลักๆนะครับไม่ว่าจะเป็นดานสเต้นะครับโรซาริโอและก็ทางด้านของกองหน้าตัวเป้าอย่างราบอเด้นะครับก็น่าจะมีชื่อออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเหมือนเดิม ส่วนด้านของมักเซยเองลูกทีมของโรเบโตเดแชบี้น่าจะมาในระบบ 3-4-2-1 ซึ่งเป็นระบบเก่งของพวกเขานะครับก็นำมาโดยผู้เล่นตัวหลักๆนะครับไม่ว่าจะเป็นปีแอร์ฮอยแบกลุยเอลิเก้นะครับนะรวมไปถึงกาเซียอันเดียนราบิโอนนะครับเมสันกินวูดแล้วก็หน้าเป้าอย่างนิวโมเปลครับถ้าดูจากตรงนี้ครับรายชื่อตัวเล่นของมักเซยอยู่ครบแน่นอนน่าจะขนลงมากันหมดแน่นอนครับฉะนั้นลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้มักเซยมีโอกาสไปทำผลงานได้ดีในการเจอกับนิสในบ้านของนิสนะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปครับเกมนี้เปิดให้ทั้งคู่อยู่ที่เสมอไหนเสมอกันกำแพงมงบนนะครับอยู่ที่ 2.5-3 กำแพงมงบนเกมคู่นี้มีโอกาสไปถึงนะครับไปได้ส่วนการไปต่อที่เสมอไหนเสมอกันเกมนี้ลุงเฉียบชอบหมักเซยมากกว่าครับลุงเฉียบเชื่อว่าการไปเยือนไม่ใช่ปัญหาครับเนื่องด้วยตัวผู้เล่นพวกเขาพร้อมอยู่แล้วแล้วก็ฟอร์มการเล่นที่ดี5นัดหลังสุดไม่แพ้ใครสวนทางกับทางด้านของเจ้าบ้านอย่างนิส2นัดหลังที่พวกเขาแพ้รวดนะครับก็น่าจะทำให้พวกเขาขาดความมั่นใจเยอะเลยทีเดียวเพราะนั้นเกมนี้ครับอยู่กับหมักเซยดีกว่าครับบอกเลยว่าเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่สุดท้ายครับเราไปกันที่สเปนครับไปดูเกมลาลิก้านะครับระหว่างเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาเปิดบ้านเจอกับทางด้านของไอ้ค้างคาวบาเลนเซียเกมคู่นี้คิกออฟเวลาตี 3นะครับในส่วนของตารางคะแนนครับเจ้าบ้านบาร์เซโลนา20 เกมชนะ 12 เสมอ 3 แพ้ 5 มี 39 แต้มรั้งอยู่อันดับที่ 3 นะครับส่วนด้านของบาเลนเซีย 20 เกมชนะ 3 เสมอ 7 แพ้ 10 มี 16 แต้มรั้งอยู่อันดับที่ 19 อยู่รองบ๊วยแล้วก็อยู่ในโซนตกชั้นนะครับก็ถือว่าตารางคะแนนต้องบอกว่าบาร์ซ่าดูดีกว่าส่วนในเรื่องของ head to head ครับคู่นี้เจอกันมา 5 ครั้งหลังสุดเป็นทางด้านของบาร์เซโลนาชนะไป 4 เกมแล้วก็เสมอกันไป 1 เกมโดยที่บาเลนเซียไม่เคยชนะบาร์ซ่าได้เลยตลอดระยะเวลา 5 เกมหลังสุดที่เจอกันนะครับส่วนนัดล่าสุดเนี่ยเจอกันที่บ้านของบาเลนเซียนะครับในฤดูกาลนี้นัดแรกนะครับก็เป็นทางด้านของบาเลนเซียเปิดบ้านแพ้กับบาร์ซ่าไป 2-1 ก็ถือว่า head to head บาร์ซ่าดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่นนัดหลังสุดครับเจ้าบ้านบาร์เซโลนาชนะ 4 เสมอ 1 ยังไม่แพ้ใครนัดล่าสุดเนี่ยโคตรสุดยอดเลยครับพวกเขา บุกไปเยือนเบนฟิก้าที่โปรตุเกสในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับโดนนำก่อน 3-1 แต่พวกเขากลับมาแซงชนะได้5-4 เรียกความมั่นใจได้สุดๆเลยก่อนจะเจอกับบาเลนเซียในบ้านของตัวเองนะครับส่วนร่างของบาเลนเซียเอง5นัดหลังสุดก็ถือว่าฟอร์มใช้ได้เลยครับชนะ3เสมอ1แพ้1 3นัดหลังสุดเนี่ยพวกเขาไม่แพ้ใครนะครับนะโดยเฉพาะนัดล่าสุดเนี่ยก็เปิดบ้านชนะแล้วโซเซดัดไปได้ 1-0 ด้วยนะครับก็ถือว่าอยู่ในช่วงมั่นใจเหมือนกันแต่วันนี้ไปเยือนนะครับเจ้าบุญทุ่มเนี่ยลุงเฉียบมองว่าไม่ใช่เรื่องง่ายแน่ๆนะครับนะเพราะว่านะครับพวกเขากำลังอยู่ในช่วงที่มั่นใจเพราะฉะนั้นครับฟอร์มการเล่น5นัดหลังสุดค่อนข้างที่จะสูสีนะส่วนในเรื่องของนะครับรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าบ้านบาร์เซโลนานะครับลูกทีมของฮันซี่ฟิกน่าจะมาในระบบเก่งครับ 4-3-3 นำโดยผู้รักษาประตูอย่างปีน่ากองหลังก็มีครูบาซี่จับคู่กับโรนันอาราวโคซึ่งต่อสัญญาใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับแบ็คขวาเป็นกุนเด้แบ็คซ้ายเป็นเบลเด้ครับตรงกลางมีกราบี้นะครับมีคาซาโดแล้วก็เปรดี้ส่วนด้านบนครับ3ตัวอยู่ครบครับราฟินยารามินยามาลแล้วก็โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้กองหน้าตัวเก่งชาวโปแลนด์นะครับก็ถือว่าตัวเล่นบาซ่าหายห่วงครับส่วนร่างของบาเลนเซียครับมาในระบบ 4-2-3-1 ซึ่งเป็นระบบเก่งของพวกเขาก็นำมาโดยครับกองกลางอย่างทางด้านของเปเปลูนะครับริโอจ้านะครับนะอังเดอาเมลดาแล้วก็ทางด้านของเดียโก้โลเปสส่วนกองหน้าตัวเป้าวันนี้เป็นอูโกดูโรก็ถือว่าตัวหลักๆของบาเลนเซียมันอยู่ครบอยู่แล้วครับเพราะว่าเขาไม่ต้องเล่นถ้วยยุโรปแล้วก็ฟุตบอลถ้วยเนี่ยก็ไม่ได้เตะอะไรมากมายเพราะฉะนั้นครับเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าพวกเขาน่าจะจัดทัพที่ดีที่สุดมาเยือนบาร์เซโลนาแหละครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้บาร์ซ่าเป็นต่อบาเลนเซียครับอยู่ที่2ช่วงตัวกำแพงมงบนเกมคู่นี้อยู่ที่3-3.5 กำแพงมงบนเกมคู่นี้3ประตูน่าจะมีนะครับนะก็ลุ้นประตูที่4แล้วกันส่วนการไปต่อที่2ช่วงตัวเกมนี้ลุงเฉียบยังมองว่าบาร์ซ่าดูเหนือกว่าเยอะหลังจากที่ดูแมตช์ล่าสุดกับ เบนฟิก้านะครับโอ้เล่นได้ดีมากฟุตบอลเท้าสู่เท้าบอลทะลุช่องนะครับการ create แต่ละจังหวะการให้บอลพื้นที่สุดท้ายการ killer pass โอ้การออกแบบของนักฟุตบอลบาร์ซ่า ต้องบอกว่าบรรเจิดครับต้องชมฮันซี่ฟลิกด้วยสำหรับโค้ชคนนี้นะครับที่มายกระดับให้บาร์ซ่ากลับมาดูดีเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าการได้เล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลนะครับการต้องการ3แต้มเพื่อไล่จี้จ่าฝูงอย่างเรอัลมาดริดลุงเฉียบเชื่อว่าพวกเขาน่าจะทำผลงานได้อย่างดีครับไปเชียร์บาร์ซ่าสองช่วงตัวนะครับบอกเลยว่าเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับเอาละครับจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับบทวิเคราะห์และก็แนวทางฟุตบอลทั้ง7คู่ในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 26 มกราคมนะครับคู่แรกนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับฟูแล่มเกมคู่นี้จะเป็นตัว VIP ในกลุ่มนะครับสามารถเข้ามารับแนวทางเพิ่มเติมได้เลยที่ @ls77 หรือว่าจะจิ้มลิงก์ด้านล่างก็ได้นะครับคู่ที่2ไปเชียร์สเปอร์นะครับ3แอสตันวิลล่าครับ4อินเตอร์มิลาน5ไปกับลาซิโอครับ6อยู่กับมักเซยนะแล้วก็7ไปเชียร์บาซ่านี่คือแนวทางฟุตบอลทั้ง7คู่ชอบเหมือนกันไปเชียร์ด้วยกันได้ไม่ชอบวางไว้ไม่ต้องไปลุ้นให้มันเหนื่อยใจฟุตบอลไม่มีคำว่า 100% ลุงเฉียบย้ำเสมอเลยนะครับแต่บทวิเคราะห์หรือว่าแนวทางเนี่ยอาจจะช่วยพวกคุณได้เยอะเหมือนกันนะครับนะเพราะฉะนั้นครับใครที่ยังไม่มีกลุ่มนะก็เข้ามาอยู่กับลุงเฉียบได้ย้ำอีกครั้งว่าไม่ได้เสียอะไรกิจกรรมประกันทีมเน้นลุงเฉียบมีให้ทุกคืนทีมเน้นไม่มาเรามีการเคลมคืนให้ด้วยรวมไปถึงนะครับเสื้อสวยๆเนี่ยมีให้แน่นอนครับแล้วก็ของรางวัลอีกมากมายนะครับเพราะฉะนั้นเข้ามาได้เลยที่ @ls77 หรือว่าจะจิ้มลิงก์ที่ลุงเฉียบวางไว้ให้ด้านล่างก็ได้แล้วมาเป็นส่วนหนึ่งมาลุยไปด้วยกันนะครับสำหรับใครที่อยากคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดหรือว่าติชมลุงเฉียบคอมเมนต์กันมาเยอะๆได้เลยลุงเฉียบยินดีรับฟังทุกท่านนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจลุงเฉียบกันด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ